ยกมือได้นะครับเพราะว่าเป็นโอกาสดี และก็โอกาสอย่างนี้นะเพราะว่า ไม่มีใครที่จะได้จัดใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับที่จะจัดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจะต้องเป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลนะครับ
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา สัทธาโสธีภวันตุโว ติ อี ด้วยอำนาจ บุญกุศลคุณงามความดี อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพุทธานุภาพแห่งหลวงพ่อโต อันศักดิ์สิทธิ์ ขอความผาสุก ความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแด่นาคสามเณร ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้มีศรัทธาปัสสาทะ และท่านผู้จงรักภักดีทุกๆท่าน ณวโรกาสบัดนี้อาตมภาพทั้งสองรูป จะได้ช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธา แสดงพระธรรมเทศนา เป็นไปในทำนองธรรมสากัจฉา คือสั่งสนทนาธรรมซึ่งกันและกัน สองธรรมาส เพื่อเป็นการประกาศศาสนธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งเพื่อเป็นการเสริมปัญญาพัฒนาความคิด ปรารภในโอกาส ที่ทางคณะสงฆ์ วัดบางพลีใหญ่ใน กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ท่านอรดีภูลศรีเป็นประธาน ในฝ่ายคณะสงฆ์ มีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมานุกิจ เจ้าคณะตำบลบางพลีและเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ใน เป็นประธาน ได้จัดให้มีโครงการบรรพชาสามเณร เก้าสิบเก้า รูปเฉลิมพระเกียรติ ในมหามงคลวโรกาส ที่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงเจริญพระชนมพรรษา ได้เจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษา เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ก่อนแต่ที่จะแสดง ในเนื้อหาสาระ เพื่อให้นาคสามเณรท่านผู้บริหารการศึกษา ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้สดับรับฟังในสิ่งที่เป็นเรื่องเจริญใจ สักครู่นี้ท่านทั้งหลาย ได้รับศีลแล้ว ต่อแต่นี้ไปจะได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ฟังพรเพราะๆจากพระคุณเจ้า ซึ่งสถิตณธรรมาสน์ เยื้องเบื้องขวามือของอาตมา ท่านมีนามว่าท่านพระมหาจารุวัฒน์จรณธรรมโม วัดบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นทั้งนักเทศน์เป็นทั้งนักสวด เป็นทั้งนักแหล่ที่มีซุ้มเสียงไพเราะมาก เพราะฉะนั้นท่านพระมหาจารุวัฒน์ครับ
ครับผม
มาแล้วอย่านั่งเอาเปรียบกัน
ทำไมล่ะครับ
เอา มาแล้วก็ต้องทำงานบ้าง
ก็
งานอันดับแรกวันนี้
ครับผม
ช่วยอำนวยอวยชัยให้พร แก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การประถมศึกษา สมุทรปราการเขตสองท่านอรดีภูลศรีเป็นประธาน ญาติโยมทุกท่านครูอาจารย์ทุกท่านและนาคสามเณรทุกคนในเบื้องต้นเพราะร้องสักพรหนึ่งก่อนเถอะครับ
ครับ เอาอย่างนั้นนะครับ
ครับเอาให้เต็มที่เถอะนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเอามั่ง
ครับผม
เอาให้เต็มทีเดียว เออพอเดี๋ยวองค์หนึ่งเต็มที่เดี๋ยวองค์หนึ่งเต็มทีแหละ
เต็มทีเหมือนกัน
เออ
มาวัดบางพลีใหญ่ในแล้วต้องเต็มที่
ครับ
ครับผม
อ้าวนิมนต์
เจริญพร เมื่อก่อน ทุก การ ขอ ให้ ทุกท่านจงสมประสงค์ขอให้ อายุ แม่บรรลุให้ยืนยง ให้สมประสงค์ก็ดังที่เจตนาและขอให้ทุกท่าน ในที่นี้มาจงสุขเปรมปรี และหางสาราม รวยสามแม่นับมา นางแม่โลกผู้ข้า อย่าแผ่ว พา
สาธุ
ครับผม
ไพเราะเหลือเกิน ที่บวชมากคือ บวชเณร
บวชเณรภาคฤดูร้อน
ประพฤติธรรมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้ถวายในหลวงนี่นะครับ
ครับ
แปดสิบสี่พรรษา
ทีนี้ท่านมหา
ครับผม
บวชพระก็ดีบวชเณรก็ดีบวชชีก็ดี
ครับ
เขาว่าต้องถือศีลทั้งนั้นใช่ไหม
ถ้าต้องมีศีลต้องมีศีลเป็นที่รักษา
บวชให้ศีลรักษาหรือบวชเพื่อรักษาศีล
บวชรักษาศีลครับ
พระรักษาศีลกี่ข้อ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
โอ้โห เยอะจริง
เยอะครับ
แล้วบวชชีล่ะ
บวชชีก็แปดข้อ
โอ้ไม่มาก
ครับ
แล้วบวชสามเณรล่ะ
บวชเณรก็สิบข้อ
เพื่อศึกษา
เพื่อศึกษา
เพื่อศาสนทายาท
เพื่อศาสนทายาท
เพื่อประกาศกตัญญู
เพื่อประกาศกตัญญู
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
เพื่อแสดง
พ่อแม่คือครูคนแรกผู้ประสาทประสิทธิ์การศึกษา พ่อแม่คือหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยา เอาชัวชัวที่ลูกอย่ามั่วนิ่ม
เป็นติสาครัง
พ่อ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจยโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวัโนสุขัง ภะลัง
จากนี้แล้วนาคสามเณรทั้งหนึ่งร้อยสี่รูปนะครับ ก็จะไป รับประทานอาหารที่โรงเรียนวัดพะเนียงใน
เอายิ้ม